ตอนนี้เราก็แกะออกมานะครับเราแกะชุดชุดตรวจออกมาแล้วนะครับ นะครับตอนนี้เราได้แล้วนะครับของขันเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้เราก็มี เซอร์ไพรส์นะครับผมพูดง่ายๆคือเซอร์ไพรส์ แล้วก็เราก็จะมีตามที่เราพูดไว้นะครับว่าจะ มาทดลองนะครับผมมาทดลอง ช้างของเราคำหมื่นแล้วก็ขันเงินนะครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ พี่นงรักแล้วก็ป้าทิพย์นริตะนะครับ ที่ เป็นผู้สนับสนุนนะครับซื้ออุปกรณ์นะครับในการตรวจให้เรานะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ชุดหนึ่งของคำหมื่นนะครับอีกชุดก็จะเป็นของ พังการเงินนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่นะครับ กล้วยนะครับ กล้วยแล้วก็จะแบ่งให้คนละเล็กละน้อยนะครับผมมีน้อยก็กินตามน้อยนะครับ แล้วเราก็จะมาทดสอบก่อนนะครับผมว่า จะได้ผลหรือเปล่านะครับ เพราะว่า น่าจะเป็น ที่นี่ที่แรกนะครับที่เรา ทดลองนะครับทดลองในการตรวจครรภ์นะครับ แล้วเราก็จะ มาทดลอง คำหมื่นก่อนนะครับเชือกแรกนะครับผม ทำไม่เป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่า ยังไม่เคยทำนะครับไม่รู้จะทำยังไงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็แกะออกมานะครับเราแกะชุดชุดตรวจออกมาแล้วนะครับ แล้ว ต้องทำอะไรอีกหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยว เราตอนนี้เราต้องไปเอา ปัสสาวะก่อนนะครับผม เอาตรงนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ วางเขาบอกว่าให้วางที่เรียบๆนะครับ เรียบๆเรียบๆเรียบๆนี่ ไปนะครับ ไปครับ นี่ที่ใส่ปัสที่ใส่ปัสสาวะนะครับผม เดี๋ยวเราเอา อันนี้ไปด้วยนะครับ
กล้วยสักหวีครับผม
กล้วยไปด้วยครับเดี๋ยวเอากล้วยให้พอบุญหลายให้ด้านหน้าเดี๋ยวให้พอบุญหลายจับนิดนึงให้ขมือปัสสาวะนะครับผม จะได้ฉี่
ไม่เป็นไร
นะครับผมเดี๋ยวให้ขมือฉี่นิดนึงแล้วเราก็จะ เอาใช้ตรงนี้ลอง ฉี่ขมือนะครับ เอา กินกล้วยก่อนครับ
นี่ครับควรบุญหลายก็ได้ป้อนนะครับผม
อันนี้ปะ เขาช่วย ขอเยี่ยวหน่อยตุ๊กกิ๊กตุ๊กกิ๊ก
เฮ้ยโน้ตจริง
เอาเลยครับตามสบาย เยี่ยมครับของแท้ครับ ควานหลายสั่งได้ครับโอ้โหไม่ต้องว่าแต่
ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับ
นี่นะครับ
ควานโต้งนะครับควานหลายก็สั่งได้
ได้แล้วครับได้แล้วครับอ่ะพอแล้วครับ ได้แล้วครับ
โอเคเอาโอ้ยออกเยอะเลยว่ะ
<laughs>
พอแล้วเอาเยอะเกิน
อันนี้ครับอุ้ย
นี่นะครับ เราก็ได้
ลมแรงนะครับผม ลมแรง เดี๋ยวเรามารอตรวจนะครับ รอดูนะครับ
มารอลุ้นกับคุณ
ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
ลุ้นกันนะครับ นี่คือปัสสาวะอุ้ย เอาบีบบ่ เขาบีบบ่โอ้นี่ดิออกมาแล้ว
โอ้มันเข้าไปจะเต็มเลยเนาะ
นี่บ่
แมนยศใส่ เอาหลายวันนี้
สามหยด เดี๋ยว
สอง
นี่นะครับขึ้นขึ้นแล้วนะครับผม
สามแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่ขึ้น ต้องผ่านไปก่อน
ต้องรอก่อนนะครับรอดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ
ลุ้นกันนะครับ เพราะตรงมันจะขึ้นแบบไหนเอาขึ้นสีแดง
ขึ้นสองขีดครับถ้าว่า ท้องครับถ้าว่าท้องก็จะขึ้นขีดเดียวครับ เวลารอเดี๋ยวรอรอ รอแห้งนะครับ
เห็นขีดหนึ่งแล้ว
นั่นเดียวตัวตัวกลางอะเนาะ ตัวแดงๆอะเนาะ
ดีแดงขึ้นมาแล้ว
อืม
มีขีดเดียวบ่
ขีดเดียว
ขีดเดียว
ไม่ท้อง
เพราะว่าถ้าช่วงเช้าจะฮอร์โมนจะจะสูงนะครับ แต่ว่า ช่วงบ่ายๆ ก็ตามที่อ่านข้อ เรียกว่าอะไร อ่าน คู่มือ ผลปรากฏว่า
ขึ้นขีดเดียว
ขึ้นขีดเดียวนะครับ
เห็นบ่
ครับผมเห็น
ขีดเดียวนะครับ
ซูมซูมเบิ่งหรอบ่
เห็นอยู่ครับผมนี่
ขีดเดียวครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นขันเงินต่อนะครับ คำหมื่นนี้ก็ได้ขีดเดียวนะครับ เอาปิด ตอนนี้เราก็มาถึงขันเงินนะครับผม เราก็จะให้ควานบุญหลาย ไปเอาปัสสาวะของขันเงินมาตรวจนะครับผม แล้วก็ให้กินกล้วยด้วยนะครับ
จ้ามาแล้ว
พังคันเงินนี่ร้อง เสียงดีนะครับผม
ตรวจปัสสาวะนะครับมา ตรวจปัสสาวะควานด้วยนะครับ
จะหาได้หรือเปล่าไม่รู้
ไปใส่ผมเอาเอา
อย่างเงี้ยนะ เงี้ยเงี้ยนะ
นี่นะครับก็จะเป็นควนโต้งนะครับนั่งรอนะครับผม
นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
<laughs>
นี่ออกมาแล้ว ผมเคย ตอนที่ผมเคยตรวจ ปัสสาวะนะครับปัสสาวะคนนะครับตอน ตอนตรวจหาสารเสพติดนะครับ มันจะมี บางเครื่อง มีบางเครื่องนะครับที่เวลาเราตรวจแล้ว มันผิดปกตินะครับ เราต้องมาตรวจซ้ำนะครับเพราะว่าบาง บางเครื่องตัวนี้ อาจจะผิดเพี้ยนนะครับผม ดูพังคันเงินนะครับตอนนี้ ยัง ปัสสาวะไม่ออกเลยนะครับ สงสัยคงต้องรอนานนะครับ นะครับตอนนี้เราได้แล้วนะครับของขันเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวเราจัด ตามที่เรียบๆนะครับ
วันลายอยากเห็นก่อนเพื่อนเลย
อืม
กี่หยดสามหยด
สาม
วันหยด เดือนหยด ปีหยดครบพอดีครับสามหยด
มาแล้วครับ ใกล้ๆครับ
นี่ครับ
นี่ของขันเงินนะครับ ลุ้นกันนะครับ
ขอให้โดนขอให้ได้สองขีดเด้อสองขีดเด้อ
นี่ครับผม รอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
โอ้ตาไม่ค่อยดี
ขีดหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับเริ่ม ขีดแรกขึ้นมาแล้วนะครับ
มันคือมันไก่กว่าของอัน
ถ้าขีดสองมันจะขึ้นตรงคำว่าตัวทีนะครับ
อ๋อ
แห้งยังครับ
ศูนย์เปล่า
ขีดเดียวครับผม
ขีดเดียวครับ เพราะว่าเขาบอกว่ารอประมาณหนึ่ง หนึ่งถึง ห้านาทีหรือห้าวินี่แหละประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอดูครับ อ่านคู่อ่านคู่มือครับเดี๋ยวเราเราดู ของ
เลยกระดาษ
ตัวเก่าตัวเก่าตัวเก่าของที่เราแกะของอันนี้อันนี้ตัวเก่า นี่นะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันเหมือนกัน อันนี้ ผมรับตัวเก่า นี่ครับนานแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับนี่ของคำหมื่น
อืม
เหมือนเดิมครับ ปลอดภัย
ไรกังวล
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ผลนะครับกับช้างนะครับ นะครับ
ขีดเดียวนะครับผม
ขีดเดียวครับ เหมือนกันครับ ขีดเดียวครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันได้ผลหรือเปล่านะครับ ก็พิสูจน์ดูนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ป้าทิพย์แล้วก็พี่นงรักมากๆนะครับ ที่สนับสนุนอุปกรณ์นะครับ ให้เราได้ตรวจน้องช้างนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วเราก็มีเหลืออีก
เจอซิ่วเนี่ย
ชุด ชุดละสองกล่องนะครับ เดี๋ยวเราให้ควานมูลไหลเก็บไว้เพื่อเพราะว่าตอนเช้าฮอร์โมน จะสูงนะครับ ช่วงเช้าช่วงตั้งแต่
เอา
เช้าๆเลยนะครับ จะมีผลประสิทธิภาพกว่าช่วงนี้นะครับ
เจอซิ่ว
เลยให้เก็บให้พอความมูลไหลเก็บเอาไว้ตรวจนะครับเดี๋ยวนี้ก็
หมู่บ้านไม่ได้ซิ่ว
เป็นของคำหมื่นนะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสผมถ้าผม
เขาโกหมู่บ้านโอ้ยมันเป็นตากินผลมัน
ถ้าผมมีโอกาสผมจะได้ไป
ไม่แต่ หญ้าอ่อนน้ำ
หาช้างที่ รู้ว่าท้องจริงๆนะครับเราจะไปตรวจให้ดูนะครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับผม
เดี๋ยวเข้าไปเหนียวไหล
สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ตรวจให้ดูแล้วนะครับว่า สองสาวของเรานี้ ขึ้นขีดเดียวครับ ยังไม่รู้นะครับ ก็ถือว่าถ้าเป็นคนก็ไม่ติดนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ